รางวัล 9 ประการสำหรับผู้ที่ระวังรักษาการละหมาด ในหนังสือตัมบีฮุนคอฟีลีน มีปรากฏในหะดีษหนึ่งว่าการละหมาดทำให้อัลลอฮ์พอใจ เป็นสิ่งที่มลาอิกะฮ์รัก และเป็นแบบอย่างของบรรดานบีต่างๆทำให้เกิดนูรรัศมีแห่งการรู้จักอัลเลาะห์ อัลเลาะห์ทรงรับดุอาทำให้ปัจจัยยังชีพมีบรอกัตเป็นรากฐานของอีมาน เป็นความสบายของร่างกาย เป็นอาวุธต่อสู้ศัตรู มีสิ่งช่วยเหลือคนทำละหมาด เป็นแสงสว่างในหลุมสุสาน เป็นเพื่อนเมื่ออยู่โดดเดี่ยวในหลุมสุสาน เป็นการตอบคำถามของมลาอิกะฮ์คือมุงกัตและนากีส เป็นร่มเงากำบังจากความร้อนแรงในวันกิยามะห์ แสงสว่างในความมืด เป็นเครื่องกำบังจากไฟนรก เป็นน้ำหนักในตาชั่งแห่งความดี ทำให้ผ่านสะพานซีรอตได้รวดเร็วมาก เป็นลูกกุญแจไขสวรรค์ ฮาฟิซอิบนุฮายัตได้เล่าจากอุตมาน ระบุในหนังสือมุนับบิฮาตว่า อัลลอฮ์จะประทาน9รางวัลให้แก่ผู้ที่ระวังรักษาละหมาด และทำในเวลาที่ถูกกำหนดไว้ กล่าวคือ 1. อัลลอฮ์ทรงรักเขา 2. เขาจะมีสุขภาพแข็งแรง 3. มลาอิกะฮ์คุ้มครองเขาอยู่เสมอ 4. บ้านของเขาจะมีบรอกัต 5. นุรรัศมีของคนซอและจะปรากฏอยู่บนใบหน้าของเขา 6. เขาจะมีจิตใจอ่อนโยน 7. เขาจะผ่านสะพานซีรอตดุจสายฟ้าแลบ 8. เขาจะปลอดภัยจากนรก 9. เพื่อนๆของเขาในสวนสวรรค์ คือบรรดาผู้ที่อัลลอฮ์ตรัสไว้ คือพวกเขาเหล่านั้นไม่มีความกลัว และไม่มีความทุกข์ระทมเลย อัลกุรอาน สูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะที่ 38 ที่มาจากหนังสือคุณค่าอามาน หวังว่าเราทุกคนจะพยายามรักษาการละหมาด และชักชวนผู้อื่นสู่การละหมาดอินชาอัลเลาะห์ รางวัล 9 ประการสำหรับผู้ที่ระวังรักษาการละหมาด ในหนังสือตัมบีฮุนคอฟีลีน มีปรากฏในหะดีษหนึ่งว่าการละหมาดทำให้อัลเลาะห์พอใจ เป็นสิ่งที่มลาอิกะฮ์รัก และเป็นแบบอย่างของบรรดานบีต่างๆทำให้เกิดนูรรัศมีแห่งการรู้จักอัลเลาะห์ อัลเลาะห์ทรงรับดุอาทำให้ปัจจัยยังชีพมีบรอกัตเป็นรากฐานของอีมาน เป็นความสบายของร่างกาย เป็นอาวุธต่อสู้ศัตรู มีสิ่งช่วยเหลือคนทำละหมาด เป็นแสงสว่างในหลุมสุสาน เป็นเพื่อนเมื่ออยู่โดดเดี่ยวในหลุมสุสาน เป็นการตอบคำถามของมลาอิกะฮ์คือมุงกัตและนากีส เป็นร่มเงากำบังจากความร้อนแรงในวันกิยามะห์ แสงสว่างในความมืด เป็นเครื่องกำบังจากไฟนรก เป็นน้ำหนักในตาชั่งแห่งความดี ทำให้ผ่านสะพานซีรอตได้รวดเร็วมาก เป็นลูกกุญแจไขสวรรค์ ฮาฟิซอิบนุฮายัตได้เล่าจากอุตมาน ระบุในหนังสือมุนับบิฮาตว่า อัลลอฮ์จะประทาน9รางวัลให้แก่ผู้ที่ระวังรักษาละหมาด และทำในเวลาที่ถูกกำหนดไว้ กล่าวคือ 1. อัลลอฮ์ทรงรักเขา 2. เขาจะมีสุขภาพแข็งแรง 3. มลาอิกะฮ์คุ้มครองเขาอยู่เสมอ 4. บ้านของเขาจะมีบรอกัต 5. นุรรัศมีของคนซอและจะปรากฏอยู่บนใบหน้าของเขา 6. เขาจะมีจิตใจอ่อนโยน 7. เขาจะผ่านสะพานซีรอตดุจสายฟ้าแลบ 8. เขาจะปลอดภัยจากนรก 9. เพื่อนๆของเขาในสวนสวรรค์ คือบรรดาผู้ที่อัลเลาะห์ตรัสไว้ คือ พวกเขาเหล่านั้นไม่มีความกลัว และไม่มีความทุกข์ระทมเลย อันกุรอาน สูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์อายะที่ 38 ที่มาจากหนังสือคุณค่าอามาน หวังว่าเราทุกคนจะพยายามรักษาการละหมาด และชักชวนผู้อื่นสู่การละหมาดอินชาอัลเลาะห์